หลังจากที่เราดูอุลตร้าแมนทริกเกอร์ตอนล่าสุดไปแหมไม่น่าเชื่อเลยว่าอุลตร้าแมนจะเล่นซูโม่เป็นกับเขาด้วยแถมเล่นเก่งอีกต่างหากละครับที่จริงแล้วไอ้กีฬาซูโม่กับอุลตร้าแมนเนี่ยมันอยู่คู่กันมาตั้งนานแล้วละครับจะบอกว่าดาวอุลตร้านั้นมีกีฬาที่ชื่อว่าซูโม่ก็ไม่แปลกครับเพราะว่ามาแต่ละตัวเล่นซูโม่เป็นกันทุกตัวเลยงั้นก็แปลว่าอุลตร้าแมนทริกเกอร์ไม่ใช่คนแรกแล้วพี่ใช่แล้วครับและวันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานั้นอุลตร้าแมนตัวไหนเขาเล่นซูโม่กันบ้างล่ะครับ
อุลตร้าแมนเอทปะทะคิงแคปแรงอาฆาตของแมงดาทะเลต้องแปดเปื้อนไปด้วยมลพิษได้ก่อตัวมารวมกันจนกลายเป็นยอดอสูรตนนี้จากนั้นมันก็โดนเอสเล่นงานด้วยท่าซูโม่แต่ดูเหมือนว่าเจ้าคิงแคปมันจะไม่เป็นมวยเอาซะเลยครับโดนเอสเล่นงานจนต้องร้องขอชีวิตและปิดฉากไปด้วย Attack Beam ในขณะที่มันกำลังหงายหลังจนร่างระเบิดไฟลุกท่วมเขาเรียกว่าผู้แพ้ต้องตายสถานเดียว
อุลตร้าแมนทาโร่ปะทะโมชิรอนมันคือสัตว์ประหลาดที่ถือกำเนิดมาจากดวงจันทร์แล้วมันก็เกิดอยากจะกินโมจิของจริงขึ้นมาจึงเดินทางมาที่โลกแต่ว่าทาโร่ไม่ยอมแน่นอนเล่นงานมันด้วยท่าซูโม่ที่ไม่รู้ว่าฝึกมาจากไหนหรือว่าไปเลียนแบบมาจากทีวีจนเจ้าพ่ออุลตร้ากับเมียน้อยอย่างมินามิยูโกะต้องมาตักเตือนเจ้าโมชิรอนที่มันกินขนมของชาวบ้านจนหมดเกลี้ยงเลยครับมึงต้องชดใช้คือกลายเป็นครกเพื่อถูกตำโมจิแทนครับแหมดูน่าสงสารจังเลยนะครับน่าจะเจ็บนะเนี่ย
อุลตร้าแมนแปดสิบปะทะจิมิบิคิรันร่างแปลงกายเป็นสัตว์ประหลาดของเจ้าหนูซูโม่เทพแห่งซูโม่แต่ถ้าเกิดเขาโกรธขึ้นมาเมื่อไหร่เขาก็จะแปลงกายเป็นจิมิฮิบิคิรันแล้วออกอาละวาดจนไม่มีใครเนี่ยฉุดรั้งเขาได้หลังจากนั้นเนี่ยอุลตร้าแมนแปดสิบก็มาปรากฏตัวหาเล่นซูโม่กับยอดนักซูโม่อย่างจิมิบิคิรันแต่ว่าพ่อแก้วแม่แก้วจิมิบิคิรันเนี่ยแพ้ครับยอดนักซูโม่แพ้อุลตร้าแมนในการแข่งขันซูโม่หรอเนี่ยเพราะมีจิมี่ไง
อุลตร้าแมนไดนาประทะบาออนมันคือสัตว์ประหลาดที่ตกลงมาตรงหลังเขาของหมู่บ้านฟูรุเบะมันมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสัตว์ประหลาดแห่งนิทราซึ่งอุลตร้าแมนไดนาต้องทำการต่อสู้ด้วยการเล่นซูโม่แต่ปะโถปะถังล่วงไปแล้วแม่งกากจริงๆเลยแถมตกอยู่ในภวังค์ของมันไปด้วยและเนื่องจากมันเป็นสัตว์ประหลาดซึ่งไม่มีเจตนาร้ายแต่อย่างใดมันจึงถูกอุลตร้าบอลลูนของไดนาพาตัวส่งกลับไปอวกาศดังเดิมละครับ
อุลตร้าแมนคอสมอสปะทะขาววาโนจิมันคือกัปปะที่อาศัยอยู่ในบ่อน้ำกลางป่ามาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วครับแต่ด้วยเหตุผลที่ตำรวจเนี่ยไปยิงใส่มันเข้าจึงทำให้มันเนี่ยรู้สึกโกรธเกรี้ยวจึงกลายร่างเป็นตัวใหญ่จนคอสมอสเนี่ยต้องมาต่อสู้แต่ดูเหมือนมันน่าจะชอบเล่นซูโม่เหลือเกินครับคอสมอสจึงจัดให้ตามคำขออ้าว มันเล่นตุกติกครับด้วยความโมโหของคอสมอสที่ทำให้เราอายประชาชีแบบนี้จัดทำการจัดหนักจนต้องร้องโอดโอยและกลับกลายเป็นร่างเล็กดังเดิมเลยครับ
อุลตร้าแมนทริกเกอร์ปะทะบาริไกล่าอสูรอัศนีพิฆาตที่ดุจดังยักษ์สีน้ำเงินผู้ควบคุมสายฟ้ามันจะตีกองที่อยู่ตรงอกเพื่อปล่อยสายฟ้าออกมาครับมันได้ทำการท้าอุลตร้าแมนทริกเกอร์ในการแข่งขันซูโม่ครั้งนี้แหม่แต่ว่าทริกเกอร์เล่นตุกติกนิดหน่อยครับเขาเอามือล้วงหำแล้วจับเหวี่ยงเจ้าบาริไกล่าจนจุกเสียดแน่นเฟ้อเลยเหม็นเปรี้ยวแต่ว่าแย่แล้วครับเจ้าฮิวดรัมมันมารบกวนการแข่งของเราจากนั้นก็จับพลัดจับผลูมาร่วมมือกันเฉยเลยครับและก็สามารถไล่เจ้าฮิวดรัมไปได้เฉยเลย
และนี่น่าจะเกือบทั้งหมดแล้วล่ะครับที่เราหามาได้หรือว่าอาจจะขาดอีกก็อย่าลืมเม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับและฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรากดไลค์แล้วก็สับไตไคร้ มุ่งหน้าสู่ แปดแสน ไปพร้อมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบห้าคนเมื่อไหร่เราเนี่ยจะให้คุณมอสเนี่ยไปเลียเหงื่อใต้รักแร้นักซูโม่ เฮ้ย โอ้ยเนี่ยโอ้ยโอ้ย
โอเคโอ้ย <laughs> โอ้โหโอ้ยไม่ค่อยมัน